สวัสดีค่ะ มาพบกับ Nut Design ที วี อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะนำรูปตัวอย่างงานนะคะ อย่างง่ายมาให้น้องๆลองสเก็ตดู งานนี้จะเป็นของสถาปนิกชาวโปรตุเกสที่ชื่อ
Eduardo Souto de Moura.
อ่าคนนี้นะคะ อาจจะออกเสียงยากนิดนึง มาให้ทำดูนะคะ เป็นสถาปนิกที่ได้รางวัล Pritzker Prize เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลย จากที่พี่เริ่มร่างนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มแรกเนี่ยพี่จะมีการเริ่มแบ่งในส่วนของกระจกด้านหน้าก่อนนะคะ เราร่างคร่าวๆก่อน แล้วเราก็จะเห็นว่าพี่จะมีวัดระดับความสูงขึ้นไป ประมาณสองส่วน แล้วก็เพิ่มความสูงไปนิดนึง ร่างคร่าวๆก่อนค่ะ แล้วก็กะระยะด้านข้าง ด้านขวานะคะ ที่จะเป็นกำแพงยื่นออกมา อันนี้เราจะใช้เป็น PERSPECTIVE สองจุด เราจะเห็นว่าพี่ลากเส้นแนวนอนบางๆตรงกลางค่ะ อันนี้คือเส้นระดับสายตา อ่ะ แล้วก็กะความยาวด้านซ้ายนะคะ อ่ะ แล้วก็ลองยิงเป็น PERSPECTIVE ลงมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ พี่ก็จะร่างในส่วนของกำแพงด้านซ้าย เพื่อกะความสูงของตัวชั้นที่สองนะคะ อ่า ร่างกำแพงออกมาค่ะ อ่า อันนี้พี่ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ก็จะลงเป็นตัวของบันได แล้วก็เริ่มร่างตัวที่เป็นฟอร์กราวเป็นต้นไม้บังลงไปก่อน อันนี้จะเป็นการกะตำแหน่งคร่าวๆ รอบนอก ภาพรวมของรูปที่เราจะร่างก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สมส่วนเราสามารถแก้ได้แต่ตอนแรก เราจะยังไม่ลง detail ทั้งหมดนะคะ อ่า คราวนี้ก็จะเริ่มแบ่งส่วนด้านหน้านะคะ เราจะเห็นชัดเจนขึ้นว่าเราจะแบ่งพื้น พื้นชั้น พื้นชั้นล่างนะคะ ด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มแบ่งด้านในนะคะ เนี่ยเราก็จะเริ่มกะด้านในให้มันชัดเจนขึ้นส่วนที่เป็นกระจกนะคะ อ่า แล้วก็คราวนี้เราก็จะเริ่มร่างในส่วนช่องเปิดนะคะ ช่องเปิดหรือว่าเหมือนหน้าต่างอะค่ะ ในชั้นสอง คราวนี้พี่ก็จะค่อยเริ่มลงในส่วนของรายละเอียดอ่า ต่อมาเราก็มาลงที่ด้านขวานะคะ มันก็จะเป็นตัวผนังชิ้นด้านล่างประกอบกับตัวพื้นนะคะ ที่มีบันไดเดินออกไปด้านนอกค่ะ เราก็จะร่างคราวนี้มันก็จะเริ่มต่อเป็นพวก landscape แล้วค่ะ สนามหญ้าอะไรพวกนี้เราก็จะเริ่มร่างลงไป มีทางเดินนะคะ ร่างคร่าวๆก่อน อ่ะแล้วคราวนี้พอเราจะเริ่มลงในรายละเอียดของอาคารพี่ก็จะลงในรายละเอียดของ foreground ที่เป็นต้นไม้ใส่พวกใบลงไปก่อน อันนี้มันจะช่วยให้เราเริ่มกำหนดขอบเขตของส่วนที่เป็นอาคารด้านซ้ายได้ง่ายนะคะ อ่ะลงไปเลย ใช้เป็นลายเส้นต้นไม้ที่เราเคยเรียนนะคะ กำหนด เป็นพุ่ม ไม่ต้องเหมือนไปมากก็ได้ค่ะลงเป็นพุ่มแค่ว่าเราเน้นการมองว่าน้ำหนักเข้มอ่อนนะคะความหนาของพุ่มค่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้ลงทีเดียวให้มันเสร็จเลยเดี๋ยวเราค่อยๆกลับมาเพิ่มของตัวรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็พี่ก็จะเริ่มมาเน้นในส่วนของตัวอาคาร อันนี้พี่จะใช้กระดาษขึ้นมาช่วยรองมือนะคะเพราะว่าพอเราเริ่มลงรายละเอียดบางทีเราจะมีการลงเส้นแรงเงาอย่างเงี้ยมือเราถูไปถูมางานจะเปื้อนดำนะคะเราจะกระดาษมารองมือช่วยให้งานเราดูสะอาดมากขึ้นนะคะ ของพี่ก็จะมีการร่างมีการลบนะคะอันนี้คือเรื่องปกติของการร่างอันนี้ยังไม่ได้ลงเส้นแบบตัดน้ำหนักจริงๆนะคะ คราวนี้ก็มาลงในส่วนรายละเอียดอันนี้ก็คือเริ่มซอยรายละเอียดของเส้นในอาคารนะคะ ด้านใน เพราะว่าเวลาเราร่างกรอบเสร็จหมดแล้วเนี่ยคราวนี้มันจะง่ายแล้วเราก็เติมด้านในเราเราจะเช็คได้หมดแล้วว่าไม่มีอันไหนยาวไปสั้นไปเตี้ยไปสูงไปนะคะ คราวนี้ก็มาซอยวาด คนวาด ส่วนของกำแพงนะคะ เริ่มใส่ให้มันชัดขึ้น แล้วก็เริ่มใส่ความหนาใส่รายละเอียดต้นไม้ตอนแรกพี่ร่างไว้เป็นเส้นเดียวแล้วก็ใส่เป็นความหนา หลังจากนั้นนะคะพี่ก็จะเริ่มลงในส่วนของ landscape พื้นหญ้าร่างก่อนเพราะว่ามันจะมีส่วนของเงาอาคารที่บังลงไป แล้วก็พี่ก็เริ่มร่างในส่วนพื้นที่รอบๆที่เป็นต้นไม้นะคะก็จากแบบมันก็จะมีต้นไม้ที่แบบว่าเป็นพุ่มสีเข้มๆนะคะเพราะว่าตัวอาคารเราเป็นสีขาว ดังนั้นอ่ะเราจะใช้รอบนอกที่เป็นตัวต้นไม้เราลงเส้นใบ มันจะเป็นการคัดระยะอย่างหนึ่งทำให้ตัวอาคารเด่นยิ่งขึ้นโดยที่เรา ลงเงาน้อยมากกับตัวอาคารแต่ใช้เป็น background ที่เป็นสีเข้มนะคะก็เราถมส่วนที่เป็นลายเส้นต้นไม้ลงไปค่ะ เราจะมีเน้นขอบให้มันเรียบขึ้น อย่างที่บอกว่าต้นไม้เราจะค่อยๆเพิ่มนะคะ เพิ่มเส้นใบแล้วก็ อาจจะมีการถมเส้นเข้าไปเพื่อสร้างมิติ ด้านหลังของต้นไม้ที่อาจจะดูเป็นป่ามืดๆลึกเข้าไปค่ะน้ำหนักก็จะกดเข้มขึ้นกว่าเดิม พอทำขึ้นมาแล้วน้องก็จะเห็นมิติว่า เออ ตัวบ้านเนี้ยมันจะดูว่าอยู่ข้างหน้าแล้วต้นไม้เนี่ยจะเป็น background อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วพี่ก็จะเริ่มลงเงาในส่วนของช่องหน้าต่าง เอากระดาษรองไว้จะได้เนียบนะคะ มันจะได้ไม่เลยเข้ามาในภาพค่ะ เราก็มาเริ่มใส่เส้นใบไม้นะคะของต้นไม้ แค่นี้ค่ะ มันจะเป็นเทคนิคค่ะ เราแทบจะไม่ต้องไป ลงในรายละเอียดของตัวผนังอาคารมาก เพราะว่าเห็นป่าว่ากระดาษเราเป็นสีขาว ถ้าเกิดว่าผนังเราเป็นสีขาวแล้วกระดาษรอบนอกเราเป็นสีขาวอีกเนี่ยการลงน้ำหนักมันมันจะแยกไม่ไม่ออกว่าอันไหนเป็นผนังอันไหนเป็นพื้นหลังนะ ตรงนี้เราจะมีต้นไม้ที่เราพยายามถมลงไปในรอบๆนะคะ แล้วก็มันลงเงาในส่วนของพื้นหญ้าค่ะ ก็ใส่เป็นเส้นหญ้า แล้วสังเกตว่าพี่จะเน้นลงเป็นเส้นระยะที่ชัดเจนในส่วนของเงาของอาคารที่มันตกกระทบลงไปบนพื้นหญ้า ส่วนพื้นหญ้าที่สว่างเนี้ยเราก็อาจจะลงบางๆไว้เฉยๆค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องลงเต็มนะคะ แล้วก็ลงเป็นเส้นบางๆทับไป หลังจากนั้นก็เริ่มมาลงในรายละเอียดส่วนที่เป็นตัว กระจกด้านในนะคะ พี่ก็จะเริ่มแบ่งช่องค่ะ เก็บความเนียบนิดนึง ลบเส้นลายเส้นตอนแรกที่ร่างไว้เบาๆ ลบออกนะคะ ให้สะอาด แล้วคราวนี้เราก็ได้แบ่ง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เราใส่เป็นเส้นคู่ค่ะ ตอนแรกที่พี่ร่างจะแบ่งเป็นเส้นเดี่ยวๆก่อน พอเราลงรายละเอียดจริงๆ เราเริ่มเป็นเส้นคู่เลย ภาพจะได้ดูมีความหนามีมิติมากขึ้นนะคะ โอเค ใครที่ฝนเส้นแล้วรู้สึกเส้นหนาใช้แบบพี่ก็ได้นะ ก็คือเอากระดาษทาบแล้วก็เอายางลบปาด แล้วคราวนี้ก็จะลงเงารอบที่หนึ่งก่อน ถ้าดูตามแบบเงาเราช่วงด้านในตรงนี้มันจะลึก แล้วมันจะมืด ขั้นแรกเราจะลงทับทั้งหมดเลย แต่ยังไม่ลงทับกระจกนะ เป็นกำแพงกับใต้เพดานนะคะ ลงหนึ่งรอบก่อน แล้วก็อันนี้พี่ก็จะเติมความหนาของขอบปูนนะคะ พวกผนังเนี่ยเราก็จะต้องเติมความหนาไปด้วย ไม่งั้นมันจะดูขาดมิติ มันจะดูบางเกินไป หลังจากนี้พอเราลงแล้วจะรู้สึกว่าช่องหน้าต่างที่เราลงครั้งแรกอ่ะมันจะดูอ่อนไป เพราะว่าด้านล่างที่เราลงเงาเพิ่มเนี่ยมันน้ำหนักใกล้เคียงกัน พี่ก็จะเพิ่มความเข้มเข้าไปอีก ก็คือการสานเส้นทับลงไปเลย เราก็เน้นขอบเก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะ คราวนี้พี่ก็จะร่างแสงที่เข้ามาก็คือจะเป็นเส้นเฉียงนะคะ ร่างมาก่อนแล้วก็ลงเงาทับอีกครั้งหนึ่ง แต่เงาครั้งนี้เวลาลงพี่จะลงเป็นเส้นเฉียงทับลงไป รอบแรกเราลงเป็นเส้นตั้ง อืม แล้วก็คราวนี้เป็นด้านใต้เราก็จะลงอีกแนวหนึ่งค่ะ ให้มันดูเข้มและก็ต่างจากผนังแนวตั้งนะคะ ตรงใต้เพดานนี้ แยกน้ำหนักให้มันเป็นคนละชิ้นกัน สังเกตว่าพี่จะไม่ขีดเส้นตัดแยกกันนะคะ ใช้น้ำหนักเอาค่ะ อย่าลืมรักษาความสะอาดงานด้วยนะคะ อ่า ส่วนตัวกระจก ที่มืดๆบางทีอ่ะเราเราต้องแยกก่อนนะว่าผนังเราสีขาวดังนั้นนะพวกกระจกอ่ะเราก็จะลงเป็นน้ำหนักเบาๆทับไปก่อน อ่า แล้วก็ดูดูน้ำหนักว่าช่วงบนช่วงล่างมันมันจะเข้มมันเป็นเพดานที่ลึกเข้าไปกับพื้นที่ลึกเข้าไปนะคะ อ่า ลงทับลงไปจางๆก่อน แล้วก็ค่อยลงผนัง ผนังก็จะลึกเข้าไปแล้วก็ลงเป็นแนวเดียวกันเป็นเส้นตั้งนะคะ ทับเข้าไปด้านในอาคาร คราวนี้พี่จะใช้ยางลบปาดนะคะ เราจะเห็นว่าพี่ปาดเป็นเส้น อันนี้ก็คือเป็นเส้นของเฟรมกระจก ดังนั้นพี่ลงเบาๆ แล้วก็ใช้เทคนิคนี้ได้ค่ะ แต่ยางลบต้องตัดเป็นมุมเฉียงๆนะคะ จะได้ปาดง่ายๆ อ่า หลังจากนั้นก็มาใส่รายละเอียดของพื้นนะคะ ที่ผนังช่วงด้านล่างติดกับพื้นที่มันจะมีสีเทาดูเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็เน้นในส่วนของบันไดลงน้ำหนักเงาบันได แล้วก็ด้านในพี่ก็จะเริ่มลงน้ำหนัก อันนี้เราลากเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ลงเลย ตัว ผนังด้านบนชั้นสองกับผนังด้านล่างที่อยู่ด้านในนี้มันจะดูเท่ากันไม่แยกออกจากกัน พี่ก็จะลงน้ำหนักเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งค่ะ ลากเบาๆก่อน พยายามเขียนในเอียงแนวเดียวกัน เส้นน้ำหนักเท่าๆกัน อ่า แล้วก็ลงส่วนที่เป็นความหนาด้วย โอเค นี่ก็เก็บรายละเอียดค่ะ ส่วนที่เลยก็ลบทิ้งนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ด้านบน คราวนี้ผนังด้านบนพี่ก็จะลงเหมือนกันค่ะ ลงเป็นแนว เพราะว่าตัวอาคารถ้าจะลงให้มีมิติ มันก็จะมีด้านนึงสว่างแล้วด้านนึงที่มืดกว่า แต่ว่าพอมันเป็นสีขาวเราก็จะลงเบาๆ แล้วก็ระวังนิดนึงตรงมุมอาคารนะคะ อย่าอย่าตัดเส้นเข้มนะ เราล่างเบาๆพอ แล้วก็ใช้เนี่ยค่ะ เส้นมันจะยาวหน่อยนึง ค่อยๆขีดนะคะ อันนี้พี่ปรับให้มันเร็วขึ้น จะได้ดูเราไม่นานนะคะ ถ้าใครที่ไม่ถนัดก็ค่อยๆลากทีละเส้นค่ะ คุมน้ำหนักเส้นให้มันเท่าๆกัน ลากไปจนสุดเลยค่ะ โอเค พอได้แล้ว คราวนี้ก็ส่วนพี่พี่ลงแล้วพี่ก็รู้สึกว่า เอ้ย ด้านบนมันดูเข้มนะ ด้านล่างมันดูมันดูเข้มเท่ากัน พี่ก็จะลบส่วนด้านในเข้าไปนิดนึง เพราะว่าจากแบบเนี้ยข้างในอ่ะมันจะดูสว่างกว่าแสงมันเข้านะคะ ก็จะปาดออกนิดนึงค่ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเวลาเราปาดเส้นมันจะหายหมดนะ พอพี่ลบพี่ก็ต้องลงเส้นเบาๆทับอีกอีกรอบนึงให้มันดูเต็ม แต่ว่าให้น้ำหนักด้านด้านในนะอ่อนกว่าด้านนอก เสร็จแล้วเราก็มาลงน้ำหนักส่วนของกำแพงบันไดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะใช้เป็นหินแกรนิตสีเทาๆ ดังนั้นเราลงน้ำหนักหนึ่งน้ำหนักก่อน เป็นน้ำหนักของตัวสีที่เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็ใส่เส้นลงไปให้ texture นะคะ เป็นเหมือนหินค่ะ อ่าแล้วก็เน้นพวกเฟรมนิดนึงเวลาเราลงน้ำหนักเพิ่มอ่ะน้ำหนักข้างๆมันจะกลืนกัน อ่าหน้าต่างด้านบนเนี่ยพี่ก็จะลงเป็นรอบที่สามแล้วเพราะว่าเราต้องเทียบน้ำหนักดูนะคะว่าถ้าเราลงน้ำหนักข้างล่างเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องเทียบดูว่าเออจากแบบด้านบนอ่ะมันดูมีความลึกกว่าเราก็ต้องลงให้มันเข้มขึ้นด้วยไม่งั้นน้ำหนักเท่ากันหมด ส่วนที่เหลือที่พี่กำลังลงตอนนี้ก็จะเป็นเงาของต้นไม้นะคะลงบางๆพอค่ะ แล้วก็ไปเก็บในส่วนของ อ่า background ด้านหลังที่มันค่อนข้างที่จะมืดและลึกนะคะก็ใส่ไปเลยค่ะเส้นต้นไม้ แล้วอาจจะลงเป็นน้ำหนักเส้นฝนไปค่ะเพิ่มให้มันดูมีน้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ มาใส่ในรายละเอียดด้านหน้าของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ตัวนี้เป็น foreground เราอาจจะต้องให้ detail มันเยอะหน่อยนะคะให้มันส่งเป็นใส่เป็นเส้นที่ดูเป็นเปลือกของใบของต้นไม้นิดนึงค่ะ อ่าแล้วก็เน้นขอบ อาจจะมี texture เงานิดหน่อยนะคะบนกำแพง ใส่ไปจางๆพอค่ะไม่ต้องกดเข้มคราวนี้เราก็จะมาเริ่มในใส่รายละเอียดส่วนพื้นหญ้านะคะ พื้นที่มันปูติดกับพื้นหญ้าตรงขอบเราจะไม่ตัดเส้นให้ชัดเจนเป็นเส้นตรงนะคะแต่เราจะใส่ใส่เส้นลาย หญ้าที่เป็นฝนๆลงไปค่ะ เป็นแนว แล้วก็เวลาเราวาดเราจะละด้านหน้ามาให้มันจางลงนะคะด้านในเนี่ยที่เป็นขอบอะไรเงี้ยเราก็จะลงเข้ม ฝนเป็นแถวค่ะแล้วพอขยับออกมาด้านนอกก็คือให้กะน้ำหนักมือให้เบาลงค่ะเส้นจะได้ดูจางลงแล้วก็กลืนหายไปเป็นสีขาว อันนี้เขาเรียกว่าการการละพื้นที่ลงมาเห็นไหมพี่ก็จะใส่เป็นเส้นเป็นแถวค่ะไม่ต้องยาวนะคะเส้นที่เราเขียนเขียนเป็นเส้นตั้งเรียงๆกัน เก็บรายละเอียดลงไปค่ะ คราวนี้เราก็ดูเช็คภาพรวมว่าเออส่วนไหนต้องเพิ่มเข้มบ้างนะคะ อ่าแล้วก็เรามาเสริมด้านหลังตรงนี้อีกนิดนึง ส่วนที่เป็นกำแพงอ่าพื้นนะคะ ค่อยๆไล่มาให้มันเฟดจากเข้มแล้วเฟดออกมาจางค่ะ เน้นขอบนิดหน่อยบางทีมันอาจจะเบลอตอนเราลง อ่า แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อยค่ะเก็บขอบเก็บมุมให้เรียบร้อยบางทีมันเบลอนะคะ อ่าแล้วก็ให้เงาตรงส่วนโคนต้นไม้มันจะเป็นเงาของต้นไม้ลงมา ด้านหน้าแล้วก็ปล่อยจางมาเลยค่ะ แล้วก็คราวนี้เสร็จแล้วเราก็ลบนะคะลบรอบๆให้มันดูว่าอยู่ในกรอบหนึ่งแล้วก็ ลบเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ๆได้นะคะ โดยการ subscribe YouTube Channel nutdesign studio ค่ะ หรือกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ Instagram nutdesign studio นะคะ ส่วนใครมีคำถามปรึกษาหรืออยากรู้คอร์สเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด nutdesign studio ค่ะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ